เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนกรรม เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนกรรม โอวาทธรรม หลวงตาม้า วิริยธโร หลวงตาม้าท่านได้เมตตาสอนว่า เราทำกรรมอะไรที่ไม่ดีในอดีตนะ อย่าไปย้ำ อย่าไปนึกสิ่งที่ไม่ดีไว้ เพราะเวลานึกเนี่ย มันจะเข้า เช่น เราเคยผิดหวัง เคยทุกข์ บางคนทุกข์จนน้ำตาไหล ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้ว ถ้านึกให้รีบเปลี่ยน เพราะมันจะกินธาตุของเรา ให้นึกถึงความสบาย ให้นึกถึงความสุข มันยังดีกว่าใช่ไหม คนที่จะหนีกรรมไม่ดีพวกนี้ได้คือ คนที่ฝึกกรรมฐาน ขอกราบสาธุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่าน ที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอกราบสวัสดีค่ะ